บทนำ ในปีคศ สองพันห้าสิบ โลกได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีทางทหารประเทศไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้พัฒนากองทัพของตนเองให้ทันสมัยและสอดคล้องกับความท้าทายของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญของความก้าวหน้าด้านการทหารคือรถถังรบหลัก Main Battle Tank เอ็ม บี ที ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นกำลังรบภาคพื้นดินที่แข็งแกร่งแต่ยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ด้านความมั่นคงของชาติ รถถังไทยในปี สองพันห้าสิบ ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรที่ใช้ในสนามรบแต่ได้กลายเป็นแพลตฟอร์มอัจฉริยะที่ผสมผสานระหว่างปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ระบบอัตโนมัติ พลังงานสะอาดและเครือข่ายดิจิทัลที่เชื่อมโยงกับระบบป้องกันประเทศโดยรวมบทความนี้จะเจาะลึกทั้งประวัติศาสตร์พัฒนาการเทคโนโลยีใหม่ๆรวมไปถึงผลกระทบทางยุทธศาสตร์และการเมืองโลก หนึ่ง ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ ประเทศไทยเริ่มใช้รถถังตั้งแต่ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง โดยส่วนใหญ่เป็นรถถังมือสองจากสหรัฐอเมริกาเช่น เอ็ม สี่สิบเอ็ด และ เอ็ม สี่สิบแปด ซึ่งมีบทบาทสำคัญในสงครามเย็นต่อมาในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สองพัน ไทยได้จัดหารถถังจากจีนและยูเครนเช่น วี ที สี่ และ ที แปดสิบสี่ อพล็อกเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพบก อย่างไรก็ตามการพึ่งพาต่างประเทศเพียงอย่างเดียวสร้างความเสี่ยงทางยุทธศาสตร์ ดังนั้นตั้งแต่ทศวรรษ สองพันสามสิบ เป็นต้นมาไทยได้เริ่มลงทุนในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศมากขึ้น โดยความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยสถาบันวิจัยและภาคเอกชนทำให้ไทยสามารถออกแบบและผลิตรถถังรุ่นใหม่ๆด้วยตนเอง สอง เทคโนโลยีของรถถังไทยในปี สองพันห้าสิบ รถถังไทยในยุคนี้ได้พัฒนาไปสู่การเป็นรถถังอัจฉริยะที่มีความก้าวหน้าหลายด้านได้แก่ หนึ่ง ระบบขับเคลื่อนไฮบริดไฟฟ้า ใช้แบตเตอรี่ความจุสูงรวมกับเครื่องยนต์ไฮโดรเจน ลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลและลดเสียงทำให้เคลื่อนที่ได้อย่างลับๆ ระยะปฏิบัติการยาวนานกว่า แปดร้อย กิโลเมตร สอง เกราะนาโนคอมโพสิต ผลิตจากวัสดุนาโนคาร์บอนผสมเซรามิก น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงกว่าหลายเท่า สามารถต้านทานการโจมตีจากอาวุธพลังงานสูงและกระสุนเจาะเกราะ สาม ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และระบบอัตโนมัติ รถถังสามารถทำงานได้ด้วยลูกเรือเพียงสองคน ผู้บังคับการและพลยิง เอ ไอ วิเคราะห์สภาพสนามรบแบบเรียลไทม์ ระบบนำร่องอัตโนมัติช่วยให้สามารถปฏิบัติการโดยไม่ต้องมีมนุษย์ขับ สี่ อาวุธพลังงานกำกับ Directed Energy Weapon ติดตั้งปืนเลเซอร์กำลังสูงสำหรับสกัดโดรนและขีปนาวุธ มีปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้า เรลกัน ที่ยิงกระสุนความเร็วเหนือเสียง ห้า เครือข่ายเชื่อมโยง Network Centric Warfare รถถังทุกคันเชื่อมโยงกับโดรนดาวเทียมและฐานบัญชาการกลาง สามารถรับส่งข้อมูลการรบอย่างต่อเนื่อง ทำให้การตัดสินใจมีความแม่นยำและรวดเร็ว สาม บทบาทเชิงยุทธศาสตร์ รถถังไทยในปี สองพันห้าสิบ ไม่ได้ใช้เพียงเพื่อการรบเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือยับยั้ง deterrence ที่สำคัญเนื่องจากในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังมีข้อพิพาทเรื่องพรมแดนและทรัพยากรธรรมชาติ การป้องกันประเทศ รถถังถูกใช้ในการลาดตระเวนและป้องกันพื้นที่